พลอากาศเอกมานัส วงษ์วาท ผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นประธานพิธีส่งทหารกองประจำการสังกัดกองทัพอากาศ ซึ่งได้รับราชการมาครบตามเวลากำหนดแล้วต้องปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทหนึ่งชั้นหนึ่งกับภูมิลำเนาโดยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ของกองทัพอากาศร่วมพิธีโดยในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีทหารกองประจำการสังกัดกองทัพอากาศ ณ ที่ตั้งดอนเมือง ซึ่งรับราชการมาครบกำหนดระยะเวลาจะต้องปลดทหารจำนวน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้ทหารที่อยู่ภูมิลำเนานอกพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนกองทัพอากาศจึงจัดรถโดยสารจากกรมขนส่งทหารอากาศรับส่งทหารอากาศกองประจำการเหล่านี้กับภูมิลำเนาโดยแบ่งออกเป็น ห้า เส้นทางได้แก่สระบุรีนครราชสีมาชัยภูมิมหาสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีนอกจากนี้ได้จัดถุงบรรเทาทุกข์เพื่อประกอบด้วยสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นมอบให้กับทหารเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ทหารกองประจำการนะคะ